วันนี้เราได้ข่าวมาจากสายของเราที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ข้อมูลภายในคือมันมีอาวุธปืน เพราะฉะนั้นแล้วการปฏิบัติขอให้ทุกคนรอบคอบ และการทำงานของเราเป็นการทำงานวันหยุด ซึ่งมันเป็นวันหยุดก็คือเป็นวันเด็ก
ปล่อย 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 ปล่อย
ปล่อย ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ขับรถแล้วก็ขับสวนเลนครับ
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ขับสวนเลน
ปล่อย ปล่อย
สวนเลน สวนเลน นู่น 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 ไอ้
ไฟปิด ห้องที่เท่าไหร่ 3
แปงต้องมองให้เห็นนะ confirm เป้าให้ได้นะ พี่จะวิ่งเข้าไป ใช้เวลาประมาณ 10-20 วิอ่ะ
ผมปิดเสียงไว้นะ ถ้าเกิดมีอะไรผมจะตะโกนนะพี่
เออ เออ
ครับพี่ ผมวิ่งเข้าไป มาแล้วครับ มาแล้วพี่ มาแล้ว มาแล้ว
นั่งลง นอน เอามือไขว้หลัง
เฮ้ย หยิบอะไร
โอ้ ไม่หยิบอะไรครับ
เออ อยู่เฉยๆ ดิ
ครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่มีอะไรครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อใหม่ครับ
ฮะ
ใหม่ครับ
ชื่อจริง
ชื่อนพดลครับ
นามสกุล
ศรีอินทร์ครับ
อยู่ห้องอะไร
มืออยู่นิ่ง มืออยู่นิ่ง มืออยู่นิ่ง
นิ่งครับ ไม่ได้ทำอะไรครับ
เดี๋ยวมานะ 64 ไหม 64 ใช่ไหม นั่งก่อน นั่งก่อน
เคลียร์ห้องก่อน เคลียร์ห้องก่อน ให้มันนั่งก่อน
ของหนักอึกเลย
เคลียร์นะ
เคลียร์ โอ้ย มีปืนด้วย อือหือ
ปืนอะไร เอาออกมา
เดี๋ยว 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 เป่าเรานะ ปืนเรานะ งั้นก็ปืนเรานะ ได้ยินเสียงหล่อๆของน้องไม่ให้เขาดูเดี๋ยวถอดให้มันบางๆให้มันแน่น
ยิงใครไปแล้วบ้างเนี่ย
ไม่เคยครับ
ใช่เหรอ
ไป
ใช่ค่ะที่แรกเขาก็ชวนคุยชักชวน แล้วเขาบอกว่า มีงาน ให้ทำชวนไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ เขาเห็นเขาพกปืนมาด้วยก็กลัวค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอโทษ ที่ผมทำ เพราะ ถ้า ผมไม่ทำตัวผม ไม่กลัวตาย แต่ญาติพี่น้องผมเดือดร้อน เพราะว่าพูดไว้ว่า ถ้าผมไม่ทำ เขาเอาญาติพี่น้องผมหมด
ใครพูด
พอด
บอส
ใช่ครับ ผมไม่ได้อยากทำ
เรามีลูกไหมเนี่ย
มีครับ
กี่คน
3
แล้ววันนี้วันเด็กไม่คิดจะพาเขาไปเที่ยวเหรอ สามารถพาไปเที่ยวได้ไหม เพราะ แล้วเรารู้ไหมว่าตำรวจ ในทีมที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ที่ทำงานวันนี้วันเด็กทุกคนก็มีลูกเหมือนกัน เขาก็ไม่สามารถพาลูกไปเที่ยวได้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะต้องมาตามจับคนอย่างเรา